ជំរាបសួរអ្នកទាំងគ្នាបាទสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับเรามาดูเนื้อหาในวิชาการฝึกอ่านภาษาเขมรนะครับในส่วนเมรีนซัมสประมุยนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ท่านฟังก่อนแล้วเราก็มาดูรายละเอียดกันนะครับกาวเกียวอาวบาวดาวเลียวเจียวเตียวเคียวแก้วเลวระเดากุยเตียวเซียวเพาซาวมาวโรเงียวโรเดาระเงียเมือนโรเงียวโซพีเดอาวเคียวเจ้าแก้วเมียนเซียวพูมวยสาริกาแก้วเจนิเยแก้วโรเงียวครับเนื้อหาในส่วนนี้นะครับเป็นเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าประกอบสะกดด้วยตัวโวนะครับหรือแม่เกลในภาษาไทยนะครับอันนี้ก็กาวกับเกียวนะครับตัวสระอาออกเสียงเอียเนื่องจากคำศัพท์ไม่เยอะก็พออธิบายได้นะครับคำศัพท์แรกคืออาวอาวก็คือเสื้อนะครับเลียวเลียวก็คือลาวนั่นเองครับคนลาวแต่ว่าคือสมัยก่อนนะเขมรก็เรียกคนลาวว่าเลียวนะครับแต่สมัยนี้เนี่ยเขาเขาเรียกลาวว่าลาวแล้วล่ะครับคือเขาเรียกตามภาษาอังกฤษไปแล้วนะครับประเทศลาวนะครับคนคนสมัยนี้เขาเรียกประเทศลาวเนาะคือคือประเทศลาวภาษาลาวนะครับแต่คนสมัยก่อนเนี่ยเรายังเรียกประเทศเลียวหรือภาษาเป็นภาษาเลียวอยู่นะครับถัดมาครับเคียวเคียวนี่มันเป็นคำที่น่าสนใจนะครับคือเคียวเนี่ยมันแปลว่าคล้ำนะครับทีนี้เวลานักมวยเขาต่อยกันอ่ะเขามีใส่กางเกงปัวเคียวหนองปัวกระหอมกระหอมคือแดงใช่ไหมปัวเคียวก็คือสีน้ำเงินเขมรก็เรียกสีน้ำเงินว่าปัวเคียวนะครับหรือสีเขียวซึ่งอย่าอย่าไปสลับกับภาษาไทยนะครับสีเขียวของไทยเนี่ยเขมรเรียกว่าสีปัวใบตองนะครับใบตองใบตองอันนี้แหละเขมรเรียกสีเขียวนะครับว่าใบตองคือสีใบตองนะครับแต่สีเขียวในภาษาเขมรเนี่ยมันแปลว่าสีน้ำเงินหรือสีคล้ำนะครับแล้วก็มีเด็กจำนวนมากที่ถูกเรียกว่าไอ้เขียวนะครับหรืออะคิวอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือตัวของผิวของคนคนนั้นเขาไม่ได้เขียวนะแต่ว่าเป็นคนผิวคล้ำเขาก็เรียกเป็นคำเรียกคนผิวคล้ำนะครับถัดมาครับแก้วแก้วก็คือแก้วนะครับแก้วใส่น้ำก็ได้หรือว่ามันเป็นพวกจริงๆแก้วในสมัยก่อนมันมันคือพวกหินสีที่มันหินที่เป็นผลึกใช่ไหมครับที่เขาขุดได้ธรรมชาติแล้วมันสีสันสวยงามนะครับเลวนะครับไอ้เลวเลวนี่แปลว่ากระดุมนะครับ ถัดมาครับระเดาระเดาแปลว่าฤดูนะครับ ก๋วยเตี๋ยวก็คือก๋วยเตี๋ยวนะครับ อาหารจีน เซียวพูนะครับ เซียวพูแปลว่าหนังสือ ซาวเมานะครับ เป็นผลไม้คล้ายๆเงาะ แต่แต่ซาวเมาของเขมรเนี่ยมันคือเป็นไม้เลื้อยที่มีลูกคล้ายเงาะนะ แต่ว่าตอนหลังเขาก็เอาคำว่าซาวเมาไปเรียกเงาะเหมือนกันนะครับ เงาะที่มันเป็นต้นไม้ยืนต้นเลย รองเงี้ยวนะครับ รองเงี้ยวก็คืออาการขันนะครับ ไก่ขันคือเมือนระเงียวนะครับ ระเดาระเงียระเดาก็คือฤดูนะครับ ระเงียก็คือหนาว ระเดาระเงียคือฤดูหนาวนะครับ ถัดมาดูคำศัพท์ดูประโยคเลยนะครับ เมือนระเงียวก็คือไก่ขันนะครับ โซพีนะครับ ชื่อคนนะครับ เดอาวเคียวนะครับ โซพีเย็บเสื้อสีน้ำเงินหรือเสื้อสีคล้ำสีน้ำเงินให้ดีกว่านะครับ เจ้าแก้วหลานที่ชื่อแก้วนะครับ เมียนเซียวพูมุยนะครับ มีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ สาริกาแก้วครับ นกสาริกาแก้วก็คือนกแก้วนะครับ เจนีเยยนะครับ รู้จักพูดหรือพูดได้นะครับ ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมสมออกุลสมจเรียบเรียบัต